สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดวังกุลา โรงเรียนของเราเป็นสถานศึกษาปลอดภัย ปลอดภัยอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ครูเวรรับส่งนักเรียนหน้าโรงเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อดูความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ติดตั้งกล่อง Consumer Unit ควบคุมระบบไฟฟ้าของโรงเรียน เครื่องกรองน้ำของโรงเรียนมีการดูแลตรวจเช็คการใช้งานอยู่ตลอดเป็นระยะ มีถังดับเพลิงเตรียมพร้อมสำหรับเหตุอัคคีภัย มีแผนเผชิญเหตุและมีการซ้อมเอาตัวรอดจากเหตุการณ์อัคคีภัย
ทักษะการลอยตัวในน้ำและช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ตัดแต่งกิ่งไม้ปรับภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียน เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียน
ซ่อมแซมสนามเด็กเล่นเพื่อความปลอดภัย
ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนพ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย มีตำรวจมาตรวจสอบความปลอดภัยภายในสถานศึกษา คุณครูมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ระบบส่งเสริมความปลอดภัยภายในสถานศึกษา ครบทุกคน
ทั้งหมดนี้คือความปลอดภัยภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดวังกุลาค่ะ